บุญเราไม่เคยสร้าง ใครที่ไหนจะมาช่วยเจ้า ลูกเอ๋ย ก่อนที่จะเที่ยวไปขอบารมีหลวงพ่อองค์ใด เจ้าจะต้องมีทุนของตัวเองคือบารมีของตนลงทุนไปก่อน เมื่อบารมีของเจ้าไม่พอจึงค่อยขอยืมบารมีคนอื่นมาช่วย มิฉะนั้นเจ้าจะเอาตัวไม่รอด เพราะหนี้สินในบุญบารมีที่เที่ยวไปขอยืมมาจนพ้นตัว เมื่อทำบุญทำกุศลได้บารมีมาก็ต้องเอาไปย้อนใช้หนี้เขาจนหมด ไม่มีอะไรเหลือติดตัวแล้วเจ้าจะมีอะไรไว้ พบหน้า มันสร้างบารมีแล้วฟ้าดินจะช่วยเอ่ยจะช่วยเองนี่ครับ ผมจดไว้โดยลายมือไม่ค่อยจะสวยเท่าไหร่นะฮะแต่จดไว้ตั้งแต่เป็นสามเณรอายุสิบห้านี่นะครับ สมุดบันทึกของสามเณรอธิรักษา ตอนนั้นเป็นเณร การที่ได้เข้าบวชเณรตั้งแต่จบป หกจะด้วย บุญจัดสรรธรรมะจัดสรรหรือเหตุบังเอิญก็แล้วแต่เถอะแต่ว่าเมื่อบวชแล้ว แม้ว่าในเบื้องต้น จะยังไม่เข้า ตั้งใจไม่เข้าใจ แต่ว่าเมื่อบวชแล้ว ปุเพกตปุญญาตาความมีบุญวาสนาสร้างในชาติปางก่อนทำให้ ดลใจให้มาสนใจบวกกับปุ อัตตสัมมาปณิธิการตั้งตนไว้โดยชอบ ศึกษาจนกระทั่ง ปัจจุบันทำให้มีหิริความละอายแก่ใจโอตตัปปะความเกรงกลัวต่อบาปถือว่าเป็นอริยทรัพย์ ที่บันทึกผมยังมาบันทึกต่ออีกว่านะครับอันนี้คือว่าเอาเรื่องเป็นอนุสติขณะเป็นสามเณรนะฮะ อ่ามาเห็นจะเห็นชัดหรือเปล่านะ อ่าอันนี้อีกฝั่งหนึ่งเนาะอันนี้ฮะ จงจำไว้นะ กระผมจดไว้นี่เข้าใจว่าจะเป็นคำพูดของพระเกจิรูปใดรูปหนึ่งก็จำไม่ได้แล้ว แต่จดเพราะคมคายดี จงจำไว้นะเมื่อยังไม่ถึงเวลาเทพเจ้าองค์ใดจะคิดช่วยเจ้าไม่ได้ ครั้นถึงเวลาทั่วฟ้าจบดินก็ต้านเจ้าไม่อยู่ จงอย่า ไปเร่งเทวดาฟ้าดินในเมื่อบุญ ในเมื่อบุญเราไม่เคยสร้างไว้เลยจะมีใครที่ไหนมาช่วยเจ้า นี่คือคำเทศนาของเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์โตอาผมบันทึกไว้นะฮะ พรหมรังสี ที่ได้โปรดชี้ธรรมไว้ในนิมิตหลังจากที่ท่านร่วงรับไปแล้วเมื่อร้อยกว่าปี อันเป็นปฐมเหตุที่ต้องสร้างความดีอย่างไม่มีที่สิ้นสุด นี่นะครับต่อไปผมก็บันทึกธรรมะอย่างอื่น อันนี้ทรงคุณค่าตรงที่ว่าบันทึก เนื้อหาสาระ แล้วก็มีอะไรอีกเนี่ยสภาพทั้งหลายทั้งสองคือธรรมด้วยอะคือ อธรรม คือสภาพไม่ใช่ธรรมเป็นสภาพมีวิบากเสมอกันย่อมเป็นหามิได้แล สภาพไม่ใช่ธรรมย่อมนำไป ซึ่ง สัตว์สู่นรก อันว่าธรรมยังสัตว์ย่อมให้ถึงซึ่งสุคติดังนี้นี่ แต่สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอมีความเกิดขึ้นและเสื่อมไปเป็นธรรมดา อันนี้ก็บันทึกเลยเปิด ทีนี้ หลักการเทศนาอ่ะโอ้มีคาถานี้ด้วยนะฮะ จดไว้นานละ มุนินทวัฒนมพุชะ จดตั้งอายุสิบห้านะฮะ บทบันทึกเล่มนี้ตั้งแต่อายุสิบห้านะครับเป็นเนน บวชได้แค่สามปี มุนินทวัฒนมพุชะคัปปะสัมภวะสุนทรีปานีนังสรนังวานีไมหังปินิยตัมมนังซึ่งกระผมขึ้นก่อนที่จะพูดในบทต้นเนี่ย อันนี้เป็นปรนามคาถาแห่งพระคัมภีร์สุโพธารังการ เป็นการ นึกน้อม แสดงความเคารพต่อพระธรรมรูป นั่นคือธรรมะ ซึ่งอาจจะ วาดเป็นรูปนั่นก็คือเหมือนกับ เปรียบเหมือนพระวานีนะ เรียกว่าพระเอหิปัสสิโกเชิญมาดูได้ นะมีรูปภาพปรากฏเดี๋ยวผมมีโอกาสผมจะมากล่าวถึงเรื่องพระสุนทรีวานีซึ่งเคยกล่าวไปแล้วนะครับ ในครั้งหนึ่งท่านมาอยู่ย้อนหลังได้ในช่องมหากรุง CHANNEL ที่ได้สัมภาษณ์ท่านอาจารย์ดรบำรุงพันอุบล อันนี้ก็ได้จดไว้ในหนังสือเล่มนี้อาจจะจดที่หลังนะฮะแต่เล่มนี้ตั้งแต่อายุสิบห้า ที่สำคัญครับ ผมได้ในหน้าสุดท้ายนี่นะฮะ เนี่ยของมหาบทบันทึกของสำนักอธิรักษาเนี่ยฮะ ได้พูดถึงบารมีสิบ อันนี้เหมือนเขียนนะความจริงไม่เขียนมันเป็นอักษรที่ที่ฝนฝนมือกดกดแล้วจะเป็นเนี่ย บารมีสิบหนึ่งทานบารมี สองศีลบารมีสาม เนคขมะบารมี สี่ ปัญญาบารมีห้าวิริยะบารมีหกขันติบารมีเจ็ดสัจจะบารมีแปดอธิษฐานบารมีเก้าเมตตาบารมี สิบอุเบกขาบารมีเรามีแล้วหรือยัง นี่แหละครับ อะไรดลใจทำให้กระผมได้บันทึกเรื่องนี้ขณะเป็นสามเณรอายุสิบห้าอยู่ที่วัดมะขาม แต่ผมจะมาพูดถึง ผมว่า กุศลบุญบารมี ภายใต้ร่มบารมีธรรม ของหลวงปู่ใหญ่หรือว่าท่านพ่อใหญ่ ในราชนามว่าพระครูสวัสดิ์ธรรมวินิตเนี่ย เป็นเหตุหนึ่ง ทำให้ผมรู้สึกกลัวบาป กลัวที่จะตกนรก กลัว ที่จะไปสู่ทุกขติ กลายเป็นสัตว์นรกเปรตอสุรกายหรือว่าสัตว์เดรัจฉานหลังจากตายนี้ นี่นะครับ อันนี้นะฮะ แล้วก็ยังมีอีกที่จด อนุสติที่พึงใช้ สิบนะครับ นะหนึ่งระงับนิวรณ์ห้า สองอานาปานสติจับหายใจสามมรณานุสติสี่พุทธานุสติห้าธรรมานุสติหกสังฆานุสติเจ็ด ศีลานุสติแปดอุปสมานุสติเก้าจานุ จาคานุสติสิบเทวตานุสติ อนุสติสิบที่ควรระลึกนะฮะสิบอย่างหนึ่งพุทธานุสติธรรมานุสติสังฆานุสติศีลานุสติจาคานุสติเทวตานุสติมรณสติ กายคตาสติอานาปานสติอุปสมานุสตินี่ ทั้งบุญทั้งบารมีแล้วก็มีเรื่องนิวรณ์ห้า อันนี้ก็คือที่ผมจะเอาอันนี้มาเนี่ยหนังสือที่บันทึกในเป็นแนวอายุสิบห้าเนี่ย ก็เพื่อที่จะมาพูดถึงการสร้างบารมี ดังที่กับผมได้ยก คำเทศนาของเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์โตภูมิรังสี ว่า บารมีถ้าเราไม่สร้าง เราไปอ้อนวอนขอเขาเนี่ย เวลาเราสร้างเองก็ต้องไปชดใช้ที่อ้อนวอนมาเนี่ย เพราะฉะนั้นการสร้างบารมีก็ควรที่จะสร้างเอง มีภาษิตคมคายคำหนึ่งว่าคนชั่วชอบสร้างอิทธิพลสาธุชนชอบสร้างบารมี บารมีนี้ถ้าจะแปล ก็แปลได้หลายนัยยะ นัยยะหนึ่ง ซึ่งผมประสงค์ในที่นี้คือแปลว่า คุณธรรมที่ทำให้ถึงฝั่งคือพระนิพพานปาลังบวกอิ อิธาตุในความถึง ปารังปาระแปลว่าฝั่งฝั่งคือพระนิพพาน คุณธรรมที่ทำให้ถึงฝั่ง คือว่าถึงปาระ ฝั่งคือพระนิพพานเนี่ย ต้องอาศัยบารมีสิบประการ คือทานบารมี ทานคือการให้ศีลบารมี การสงบกายวาจาทำกายวาจาให้เป็นปกติ สามเนคขมะบารมีการทำใจให้พรากจากกามหรือการถือบวช เพื่อสร้างประโยชน์ไม่มีเครื่อง ปริโภทกังวลอะไรมาก สี่ ปัญญาบารมี เห็น ถูกตรงมองไม่ผิดคิดไม่พลาดคลาดไม่พลั้งหวังไม่เหลว ห้าวิริยะบารมีหกขันติบารมีความอดทน เจ็ดสัจจะบารมี ความจริงใจ แปด วิริยะอะไร ทานศีลเนคขมะปัญญาวิริยะขันติสัจจะ อธิษฐานความตั้งใจมั่นเมตตาความปรารถนาดีอุเบกขาบารมีความวางเฉย บารมีนี้มีความสำคัญมาก คนที่ชอบสร้างบารมี ก็จะทำให้ถึงฝั่งคือพระนิพพานได้ง่าย ถ้าพอใจ ในภูมิสาวกภูมิหรือว่าสาวกบารมีญาณ ก็อาศัยบารมีทำให้ถึงพระนิพพานในภูมิของสาวก ถ้าพอใจในพระพุทธภูมิ ก็สร้างบารมีทั้งสิบประการให้ครบสามสิบทัศ ถ้าเป็นประเภทปัญญาธิกะพระพุทธเจ้าก็สร้างบารมีถึงสี่อสงไขยแสนกัป ถ้าเป็นพระพุทธเจ้าประเภทสัทธาธิกะบารมีสัทธาธิกะยิ่งโดยศรัทธาสร้างบารมีถึงแปดอสงไขยแสนกัป ถ้าเป็นพระพุทธเจ้า ประเภทวิริยาธิกะต้องสร้างบารมีถึงสิบหกอสงไขยแสนกัป แต่เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าเป็นพระพุทธเจ้าโดยปัจเจกไม่แสดงธรรมโปรดท่านก็อาศัยบารมี เหมือนกัน